ตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือที่คนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้าย ที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตาย รักแท้ก็แพ้คนหลายใจ
เออ เมื่อกี้มันขาวไป ทำไมมันขาวจังเลยอะ
แล้วแต่เธอนั้นดูเธอสุขสม ต่างกับฉันที่มีแต่ความเสียใจ เพราะฉันไม่น่าสนใจ สนใจก็เกิดมาเพื่ออกหัก บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามากพอ
ไหนคะ ใครอกหักยกมือขึ้น
เอาหัวใจฉันไปย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้าย ที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตาย เธอก็แพ้คนหลายใจ
อันนี้ไม่ได้เตรียมตัวเลยหรอก ร้องไปมั่วๆไปกันแหละ อารมณ์มันอยากร้องอะ ไม่ได้เน้นโฟกัสว่าถูกหรือผิด
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี นี่หรือที่คนเขาเรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้าย ที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตาย มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือที่